ใจสารปรับสภาพดินแล้วส้มงามจะเอียเจ้า เขาว่าไปตำยังกับตำมะกล้วยเตดเจ้า เขาใจมีดฝานฝาน
ฝานแบบติดเปลือกแบบเรากินมะนาว
เจ้า เอาเปลือกออกกับฝาน มันทรงมันดูงามหน่อยแล้วก็เป็นหนักเจ้าแกนใหญ่ตัวเจ้า
สามสีมันมี
เออจะเอียเจ้าเนี่ย ส้มตีแกเต็มที่เตรียมกินเนี่ย <coughs> ถ้าส้มมาดีตรงไหนนี่มันจะมีแกนเจ้า
ก็ต้องให้น้ำค่อยๆให้
เพราะมันจะมีแกนตรงไหนแล้วเราดึงจะอีบ่ออก
มันด้าน ด้านนอนด้านด้าน เพราะว่า
เอาจะอีจะแกะจะอีบ่ออกเลยเจ้าค่ะจ๋าบ่มีคุณภาพนะ มันจะติดกันตรงไหนนี่มันติดกันกินกับเรามันจะสาบเม็ดเจ้า
อืม
อันนี้มันจะอีแสดงว่าส้มดีเจ้านะ หวาน
ออกไปนอก
มันมันจะว่างามกับ
มันก็ไปเรื่อยๆ
มันก็ไปเรื่อยๆแต่ว่ามันดกนะ
เหมือน
เวลาใส่น้ำเนี่ยเจ้ามันน้ำมันจะซึมลงไปเลยมันบ่ไหลบ่ลาด
มันอะไร
ไม่งั้นมันน้ำจะ
น้ำมีมันถ้าว่าดินมันด้านนี่น้ำมันจะไหลไปเต็มนี่เลยแต่นี่มันจะซึมลงในอันนี้เลยเจ้าเนี่ย
อืม
ซึมลงหาหลักอันนี้เลยหาหลักส้ม เวลาน้ำใส่นี่น้ำจะลงไปเลยส้มเขาจะหน่วยใหญ่แล้วผิวงามสีงามเพราะว่าเขากำลังเก็บอยู่เลยเจ้าเพื่อน
เขากำลังเก็บอยู่
ลงไปข้างล่าง
แถวเนี่ยสุเมนใต้เนี่ยเขาเนี่ยนักแต่ว่า
ศาสนาอะไรนี่ผมที่ผมปลูก
เขาจะว่าสวยนะ สีก็งามนะ พอกล้าเนี่ยบตินะ มาแม่แป้งก็มาถ่ายส้มมาได้ส้มไปได้ไปเจ็ดร้ายกัน
อ้าวแขกถือ
อย่างนี้เขาเรียกเบอร์อะไรเนี่ย
ก็ใหญ่กับนั้น
เอาทันดีหน่อยเนี่ย เบิ้ลใหญ่ นี่เบอร์สองศูนย์ ถ้าขายตอนนี้ก็สาวบาท ล่ำล่ำสองศูนย์ก็พูดนี่
ล้ำล้ำ
ล่ำสองศูนย์น่ะ